สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพลวอยู่ที่โรงเรียนนายสิบทหารบกกับการแข่งขันวิ่งวิบากลิขสิทธิ์ระดับโลกกับ Spartan 2025 Honor Series นะคะ การแข่งขันจะมีอะไรบ้างกับที่นี่ ArmyLand แพลวจะพาทุกคนไปดูไปกันเลยค่ะ How do you feel for your coming to this Spartan?
Oh, I love it. I really loved it and enjoyed it. Um, I did these in the United States, so when I,
Oh, United States.
so when I saw that they have one here, I'm going to join and do it. And I really loved it.
This is this is for the first time to come Thailand.
Yes, yes.
Oh my god.
I, I retired and I live here now.
Oh, thank you very much.
Yes, I love it. Thank you. Thank you.
สำหรับการแข่งขันวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ตัดสินใจที่จะร่วมกิจกรรมประมาณ 15 นาทีก่อนก่อนกิจกรรมจะเริ่มนะครับ
ใช่ป่ะทีมทหารใช่ไหมคะจากไหนคะ
ครับเป็นนักเรียนครับ โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ จากโรงเรียนในเรือครับ
โรงเรียนในเรือเหรอคะได้แชมป์กีฬาอะไรบ้างคะ
ครับอันดับ ที่หนึ่งครับที่หนึ่งของอายุอายุครับ
โอ
ผม้อันดับสองในอายุครับ
โอ้ ยินดีด้วยนะคะ มาจากไหนกันคะ
มาจากลพบุรีค่ะ
มาสมัครมาเองใช่ไหมคะ
ครับผมสมัครมาเองครับ
สนุกไหมคะ
สนุกมากครับผม
พี่ถือเป็นตัวแทนกองทัพบกเลยนะคะเนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะ